สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็อยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะมาบอก สาม สินเชื่อที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับ แล้วก็สามารถสมัครได้ง่ายๆ บนมือถือนะครับ สินเชื่อตัวแรกนะครับเป็นสินเชื่อน้องใหม่นะครับ สมัครง่ายไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับ มีฐานเงินเดือนแค่ แปดพัน บาท ก็สามารถสมัครได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการอิสระ หรือพนักงานประจำตรงนี้สามารถสมัครได้หมดเลยนะครับ ทำง่ายๆผ่านมือถือ ก็คือสินเชื่อ Rabbit Cash นะครับผม หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลย แต่ตอนนี้นะครับ สินเชื่อ Rabbit Cash เนี่ย คือเขาจะปล่อยสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์มือถือเท่านั้น สามารถสมัครได้ผ่านแอปพลิเคชันมือถือ คนที่มีเงินเดือน แปดพัน บาท เป็นคนไทย แล้วก็อายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีเนี่ย สามารถมาสมัครได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญสินเชื่อ Rabbit Cash ตอนนี้นะครับ เขาได้มีปัญหา เนื่องจากเขาเปิดมา ประมาณช่วง สอง อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะ แล้วมีผู้สมัครใช้งานเยอะมากๆนะครับผม ก็เลยทำให้แอปมันหรือฟังก์ชันแอปพลิเคชันเนี่ยมัน error ไป ก็ยังไงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง Rabbit Cash ก่อนหน้านี้ผมจะทำคลิปวิธีการสมัครละ แต่พอจะเข้าไปทำรีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ย เออมันเกิดการ error และแอปก็ถูกปิดตัวลงไปใหม่ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามกันไว้ ก็ในสินเชื่อตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อของ สินเชื่อเพื่อคุณของออมสิน ตรงเนี้ยผมมาได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยถูกมากๆเลย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดเนี่ยสองปี วงเงิน สามหมื่น บาท ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับ แล้ววิธีการสมัครเนี่ย เพื่อนๆสามารถมากรอกเอกสารหรือใบสมัครออนไลน์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ก่อนหน้านี้ผมก็ทิ้งไว้ให้แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสมัครแล้วก็ได้รับการผ่านอนุมัติไปเรียบร้อยก็เห็นหลายคนใช่ไหมที่คอมเมนต์มาบอกกันว่าผ่านแล้วหรือว่าบางคนเนี่ยก็รอดำเนินการอยู่ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบรายละเอียด เพื่อนๆก็ลองมาศึกษาดูกันได้นะ อันนี้มันเป็นหน้ารายละเอียดก็ลองดูนะครับ ส่วนสุดท้ายสินเชื่อตัวที่สามนะครับ เป็นสินเชื่อเติมสุขของ Happy Loan นะครับผมเป็นสินเชื่อของเอออยู่ในเครือเกี่ยวกับ อีออน ก็คุณสมบัติในการสมัครเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างที่จะใช้น้อยนะครับ เป็นคนไทยอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี อันนี้รายได้น้อยมากๆเลยก็คือรายได้ ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยก็สามารถสมัครได้แล้ว แต่อายุการทำงานเนี่ยจะต้อง หก เดือนขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับสามารถสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการสมัครอะไรยังไงนะครับ เขาบอกว่าสามารถกรอกข้อมูลใบสมัครผ่าน อีออน ได้เลยนะครับ อัปโหลดไฟล์ที่ อีออน แล้วก็รอรับ เอ ส เอ็ม เอส แจ้งเตือนอนุมัติ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองมาสมัครกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับผมจะมาทำคลิปอัปเดตวิธีการสมัครบัตรของ Happy Loan ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งนะครับผม